Bố mưa phụ mưa mưa mì mưa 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 à mì mưa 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 Mơ cái gì mưa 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 ยูภูเล็กอ่ะเลียงบ่บ่โอเออหมูพี่ไอเอ วันนี้เรียนเป็นไงบ้างก็ได้อยู่นะแล้วพวกแกล่ะก็ดีนะฉันหิวข้าวมากใช่ฉันก็หิวเอ้าโบมากินข้าวด้วยกันสิมามานั่งเลยนั่งเลยมาจ้ามากินข้ากวกันเธอวันนี้แม่ฉันห่อกะเพราหมูสับไมฉันด้วยแล้วพวกแกล่ะฉันหรอกไก่ย่างจ้าส่งของฉันข้าวผัดสุดหรูจ้าและของฉันสปากเกตตี ว้านว่ากินจังเลยโบโบแล้วแม่เธอห่ออะไรแม่เธอกินไม่รู้สิแม่ฉันห่ออะไรไม่ฉันกินอุ้ยมันคืออะไรอ่ะรสชาติเป็นไงอ่ะมันดูแปลกๆลอ่ะโบอเอาโบเธอไปไหนโบเราไปไหนอ่ะ ฮัลโหลหมูกับผูน้องพ่อตาจะแหล่ะอ๋อเออ นี่พวกแกฉันเบื่ออาหารพุ่งนี้หมดแล้วอ่ะใช่ไหมอยากกินเมนูใหม่ๆบ้างอ่ะเบื่ออ้อาวโบกินข้าวกับอะไรหรอข้าวเบื่ออ่ะกินไหมสุดแม่เราเองนะไหนไหนไหนขอชินหน่อย